เธอเป็นคนดีที่แบบหาไม่ได้ที่ไหนอีกเลย ในความเป็นเธอมันพอดีอยู่แล้วไม่ต้องเสริมอะไร
เรามองตั้งแต่วันแรกและจนวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ว่า Muse มันเป็น unit ที่มันเป็น non non profit organize คือไม่มีผลกำไรเลย กลับกันต้องเอารายได้จาก What The Duck มาตรงนี้เพื่อเอามาจุนเจือ ซึ่งถามว่าไม่ทำได้ไหมไม่ทำอาจจะสบายกว่า แต่เราต้องทำเพราะว่า บุคลากรหรือธุรกิจมันต้องการการขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่ครับ ดังนั้นมันต้องการการ พัฒนาที่มันต้องช่วยกัน
ยังอยู่เคียงข้างเธอ และฉันดีใจที่เจอเธอ
แม้วงการเพลงจะเคยเชื่อกันว่าศิลปินยอดนิยมสร้างกันไม่ได้ หากในมุมของบอลต่อพงษ์จันทบุปผามือกีตาร์วงสครับและผู้ดูแลศิลปินมือทองที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องนักดนตรีมากมายเชื่อว่า ศิลปินดังสร้างได้ด้วยการเปิดพื้นที่ นี่คือที่มาของโปรเจกต์ที่ใช้เวลานานถึง ห้า ปีอย่าง Milk Artist Service Platform ซึ่งเปิดให้นักดนตรีอิสระได้ลองทำงานในระบบธุรกิจโดยไม่มีสัญญาผูกพันรวมถึงต่อยอดไปมีผลงานกับค่ายอินดี้ Milk ดอท บี เค เค ด้วยประสบการณ์กว่า สอง ทศวรรษทำให้เขาเชื่อว่าระบบของวงการเพลงที่ไม่เป็นมิตรและการหวาดระแวงแวดวงธุรกิจคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผลงานของศิลปินที่มีความสามารถเกิดการขาดช่วงและเป็นสาเหตุสำคัญทำให้วงการเพลงไทยเข้าสู่ยุคถดถอยซ้ำไปซ้ำมา
เราเชื่อในเรื่องของแบบ silent shining artist หมายความว่ามีศิลปินที่น่าสนใจอยู่แต่เขายังอยู่ในที่ที่เงียบๆมากๆและยังไม่ได้มีชื่อเสียงหรือยังไม่ได้ถูกสปอตไลท์ฉายเข้าไปตรงนั้นน่ะคือบุคลากรที่เราต้องการแต่ในเมื่อเขายังไม่อยากมาเข้าค่ายทำยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ย่อยชุดการเรียนรู้ของค่าย ว่าค่ายเพลงค่ายค่ายหนึ่งเนี่ยเรา service เราดูแลศิลปินแบบไหนบ้างเราย่อยชุดการเรียนรู้นั้นให้เหมือนเป็นเหมือนแบบเป็น light version ของโปรแกรมอ่ะการที่เรามี Muse เกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ ศิลปินหน้าใหม่เขาได้ลองเอาชุดการเรียนรู้ของค่ายไปใช้ ถ้าเขาชอบเขาก็รู้สึกว่าเออค่ายไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วค่ายก็มีสิ่งที่มัน support ในอนาคตได้เต็มไปหมด และบางคนอาจจะ
Uh, the name of the debut album
ไม่ชอบจริงๆก็ได้หลายวงที่เราเคยเซ็นเข้ามาก็กลับไปเป็นศิลปิน
came from the idea that I realized that
อิสระก็มี หรือแม้กระทั่ง ศิลปินบางวงที่ประสบ ความสำเร็จจากเราแล้วเขาไปเซ็นสัญญาเข้ากับค่ายอื่นนั่นก็ถือเป็น success key to success ของเราเพราะว่า
I wrote something to send to concept. So it's called Tomorrow Get Sent
Muse เป็น artist service platform ที่
The concept of this album is basically, well, it's basically
ไม่ได้ ไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องจบ end up ด้วยการเซ็นสัญญากับ What The Duck เท่านั้นแต่วันหนึ่งคุณอาจจะสามารถเล่าหรือบอกคนอื่นได้ว่าเขาเคยได้เข้ามาใช้ชุดการเรียนรู้ ของของ Muse ครับ
โล
ประสบการณ์การอยู่เบื้องหลังให้ศิลปินมากมายนับตั้งแต่ยุคตั้งค่าย Black Sheep กับ Sony Music บี อี ซี Tero ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาจนถึงการร่วมมือสามขวัญตันสมพงษ์ปั้น What the Duck จนกลายเป็นค่ายเพลงอินดี้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในทศวรรษนี้ ทำให้ต่อพงษ์เชื่อว่าไม่จำเป็นที่ศิลปินทุกรายจะต้องอยู่กับสังกัดที่ปลุกปั้นเสมอไป ขอให้ยังมีคนรันวงการต่อไปก็อาจเป็นเป้าหมายที่คุ้มค่ากับโปรเจกต์ที่เขาสร้างขึ้นแล้ว
หัวใจหลักของเราเรามองว่ามันทำให้เราสามารถยื่นมือเข้าไปแตะมือกับ ศิลปินหรือบุคลากรหน้าใหม่ในยุคนั้นๆได้ง่ายขึ้นทำให้เราพูดจาหรือคุยกับเขาในฐานะค่ายที่ไม่ได้บังคับ อะไรร่วมกันได้ง่ายขึ้นคือมันทำให้เรากลับมาสู่ในเลน ของการทำงานเดิมของเราก่อนแน่นอนแหละหัวใจสำคัญมันก็คือการที่ดีที่สุดก็คือเราได้ศิลปินจากมิวเพื่อเซ็นสัญญา ขึ้นไปเป็น What The Duck ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราได้เพิ่มมาจากนั้นกลายว่าเราได้บุคลากรหน้าใหม่เต็มไปหมดเลยเราได้คนทำมิวสิกวิดีโอที่เป็นเพื่อนของคนบางคน ของศิลปินบางท่านแล้วก็ไปทำงาน ไปทำงานให้ ศิลปินใน What The Duck ไปทำงานให้ The Toys ให้โบบางคนเป็นศิลปินที่มาทำเพลงมาทำมิวสิกวิดีโอให้กับมิวก่อนมีช่างภาพที่ยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่เก่งมากๆมีสไตลิสต์มีทีม prop มีอะไรคือกลายเป็นว่าเราไม่ใช่ได้เฉพาะตัวศิลปินมาทำงานกับเราเรากลายเป็นว่า เพื่อนๆหรือกลุ่มหรือ community สังคมของเขาที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ยเราได้บุคลากรที่หลายคนเขาเองก็ไม่รู้ตัวว่าจริงๆเขาเก่งหรือเขาและเขาก็มีศักยภาพพอที่จะสามารถทำงานที่มันเป็นงานระดับ commercial ได้มากขึ้นแล้วด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆมันเวลา การว่าผลดีข้อดีของเราเวลามันได้มันได้ทั้ง ecosystem อะ
คนดนตรีรุ่นเก่าบอกอีกว่าจริงๆแล้วคนในวงการมีการประชุมวางแผนผลักดันอุตสาหกรรมกันอย่างเป็นระบบมาตลอดทำให้จากเดิมที่เคยคาดว่าอุตสาหกรรมเพลงไทยจะตกต่ำเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กินเวลานานเกือบ สาม ปี หากก็ยังสามารถทำให้ปี สองพันยี่สิบสอง กลายเป็นปีที่ดีได้เช่นกัน ฉะนั้นโปรเจกต์เล็กๆแต่ดีกับวงการเพลงโดยรวมก็เป็นเรื่องที่ต้องมีคนลงมาทำเช่นกัน